สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวแซ่สี่ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำการ survey ตลาดกันว่าเอ้ยตลาดเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับราคาของเป็นยังไงบ้างโอ้โหวันไม่ได้เล่นนานมากทุกคนนานแบบนานเลยอ่ะจนแบบลืมไปแล้วว่ามันราคาของเป็นยังไงบ้างวันนี้เรามาส่องตลาดกันก่อนนะครับผมอ่ะเริ่มต้นตลาดกันด้วยตัวของบัตร Zone4 ก่อนหรือบัตรกิจกรรมนะครับที่เรารู้จักกันนะครับตอนนี้คือทางเกมอ่ะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเฮ้ยบัตรนี้ถูกจัง ดึงดึงดึงนี่ดึงดึง ตอนนี้ทางเกมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับผม เป็นกิจกรรมที่ดีมากแล้วก็จะเรียกได้ว่าเผา M ประมาณหนึ่งเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้สูบ M เยอะ <laughs> กิจกรรมนี้สูบ M เยอะมากนะครับผมแต่ว่าต้องดูเรื่องของการทำของด้วยผมว่า ถ้าคนทำของเยอะ M ก็น่าจะขึ้นนะครับ M ถ้าคนทำของน้อย M อาจจะไม่ได้ขึ้นมากขนาดนั้นแต่ว่า standby ราคาประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ M 24 บาทออกไวมากนะครับทุกคนแล้วก็ซื้อกับ ZM ตอนนี้ M 26 บาทซื้อง่ายขายคล่องมากนะครับผมสำหรับตัวของ ZM นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้บัตรตัวของ บัตรเขาเรียกอะไรนะบัตร PVP เนี่ยประมาณ 55K นะครับแล้วก็บัตรฟ้าที่เป่ายิงฉุบได้เนี่ยประมาณ60นะ50 60K ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อุ้ยบัตรนี้ บัตรตัวของสีเขียวบัตรสีเขียวไม่แพงมากทุกคน 4M และบัตรสีเขียว 4M และเมื่อวานโหแบบผมโยกจนแบบ M ผมจะหมดอะผมยังไม่ได้บัตรเขียวเลยโอ้แต่ว่าขาย 3M 4M เนี่ยถูกมากเลยนะครับเท่ากับว่าเราจะได้ไอ้ปืนเนี้ยราคาไม่เจ็บแล้วทุกคนเราได้ปืนเนี้ยราคาจะไม่เจ็บมากครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบัตรสีเขียวต้องการแค่10 อันเองเนาะอาจจะประมาณสัก 30M อย่างเงี้ยประมาณ 30M นะ30 40M อย่างเงี้ยซึ่งมันจะไปหนักกับตรงนี้ซะมากกว่าไอ้ตรงนี้จะแพง <laughs> ไอ้ตรงนี้จะแพงนะผมของอย่างปืนเมดเนี่ยถ้าเป็นราคาแบบราคาหน้าตอนนี้เลยอ่ะจะอยู่ที่เฉียด 4,000 นะครับผม 4,000 บาทนะครับทุกคนแม่งแพงมากนะครับผมแพงที่หายเลยประมาณ 4,000 นะครับผมแพงมากเพราะว่าอย่างไอตัวของสมุดเมื่อกี้100 อันอะไอตัวของตั๋วสมุดเมื่อกี้100 อันเนี่ย ก็ประมาณเกือบ100เกือบ 150M แล้วนะประมาณ 150M หรือเผลอๆอาจจะถึง200ซะด้วยซ้ำซึ่งมันแพงมากนะครับราคาตอนนี้ค่อนข้างแพงอยู่นะครับยังไม่ค่อยนิ่งนะฮะ แต่ตั๋วราคาไม่แพงนะทุกคนอันนี้พูดจริงๆตั๋วของ ตอนนี้ไม่แพงมากเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานราคาตั๋วค่อนข้าง โหดร้ายพอสมควรอยู่นะฮะ ตั๋วประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของบัตรดันก่อนนะครับผมแต่รอบนี้ดีนะแต่รอบนี้ตรงดีตรงที่ว่าเขาแก้ทีมงานเขาแก้เกมได้ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเฮ้ยในเมื่อตัวของ <coughs> โปรมันใช้เยอะใช่ปะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเกมนี้ก็ยังคงมีโปรอยู่นะฮะในเมื่อโปรมันใช้แบบเหมือนคล้ายๆกับว่าฮาคีเยอะใช่ไหมก็กิจกรรมในบัตรดันหรือกิจกรรมในเรื่องของคอนเทนต์ PVE เนี่ยจะไม่มีเลยนะครับเอาง่ายคือตอนนี้กิจกรรมในคอนเทนต์ ฟาร์มเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมไม่มีเลยนะครับผมก็จะเป็นหนักในเรื่องของคอนเทนต์ PVP ซะมากกว่า ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเออแม่งดันถูกทำถูกมากนะครับผมถ้ายังอยู่ใน PVP เหมือนเดิมถ้ายังอยู่ในเรื่องของการฟาร์มเหมือนเดิมโปรมันได้เปรียบของราคาตกไวแต่ว่าถ้ามันอยู่ในคอนเทนต์ PVP อย่างเงี้ยราคามันอาจจะตกไม่ได้เร็วมากอาจจะตกช้านะครับผมกับปริมาณความต้องการตลาดที่สูงมากๆนะครับผมแล้วก็กิจกรรมเนี่ยนานด้วย30 ถึง 30 เมษาเลยก็พูดง่ายคือสิ้นเดือน 4นะผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็ชอบส่วนตัวผมชอบกิจกรรมนี้มากนะครับผมอันนี้ชื่นชมจริงนะครับ <coughs> บัตรดันตอนนี้ ราคาไม่แพงมากอะทุกคนจริง บัตรราคาตอนนี้ไม่ค่อยแพงมากครับ ก็ถือว่ากลางๆนะ กลางๆกลางๆไม่แพงมากไม่แพงมาก อือฮึ ไม่แพงมาก แต่ตอนนี้ตัวของ Hard Park กับ Hard Hotel อ่ะโอ้โหน่าลงมากนะครับผมน่าลงมาก อุ้ย Hard Park ทำไมมันแพงจังวะ แต่ Hard Hotel เองก็พอรับได้อยู่นะ แต่ Hard Park คือไม่ไหวว่ะจริง ประมาณนี้ อันนี้คือบัตรดันภาพรวมนะครับผม ต่อมาเรามาดูในเรื่องของของย่อยกันดีกว่าว่า เอ้ยตัวของของย่อยเองอะราคาเป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่ครับผมอ่ะ ของย่อยอุ้ยของย่อยอันนี้ถูกจัง อันนี้ถูกมากของย่อย ของย่อยอันนี้ถูกเลยนะครับ น่าดึงไว้ นะครับ สายฟ้าบูอุ้ยสายฟ้าบูนี่คือแบบ เยอะมาก สายฟ้าบูเยอะมาก สายฟ้าพิงค์สายฟ้าพิงค์ราคาทรงๆนะ สายฟ้าแดงอุ้ยสายฟ้าแดงราคาแพงขึ้นจากอาทิตย์ที่แล้วเยอะพอสมควรนะ น่าจะเท่าตัวเลย แล้วก็สายฟ้าเทาด้วยนะครับ ราคาค่อนข้างดีตัวแรงพอสมควรนะครับ ว่าเอ้ยโอเคอยู่นะโอเค สายย่อยตอนนี้สายลงดันตอนนี้ผมว่าคุ้ม สายลงดันตรงนี้คุ้มเอาของต่างๆ มายงมาย่อย ผมว่าคุ้มอยู่ครับ ราคามันค่อนข้างแพงเนาะราคามันค่อนข้างแพง นะครับเอ้ย ตอนนี้เอาพูดตรงๆเลยนะครับ จากใจนะ ผมมองว่าคนที่ลงดันตอนนี้ต่างๆ เนี่ย ผมมองว่าเอามาย่อยคุ้มว่ะ เอามาย่อยคุ้มอยู่นะครับผม อู้แต่สกายอู้สกายแพงมาก แต่ไม่แปลกที่สกายจะแพงครับ ความต้องการตลาดมันสูงมากจริง สกายแพงนะครับผมความต้องการตลาดสูงมากนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือหนัง ต่อไปก็คือส่วนหนังครับอุ้ยส่วนหนังอันนี้ถูกจัง800สูงมาก800หนัง unique หนัง unique ก็ราคาทรงๆเนาะ หนัง unique ก็ราคาทรงๆนะ โอ้ โอเคเลยนะ ราคาค่อนข้าง มันราคาไม่แพงไปทุกคนราคามันกลางๆอ่ะ อือหืออุ้ยหนังไฮหนังไฮเหมือนจะขึ้น หนังไฮเหมือนจะขึ้นมานิดนึงนะครับ หนังไฮจะไป4แล้ว เอ้ยโอเคนะ คนที่แบบสายยงสายย่อย คนที่สายฟาร์มตอนนี้คือแบบน่าจะมีกำลังใจในการลงดันเยอะมาก เพราะว่าลงดันเอามาย่อยก็คุ้มอยู่อุ้ยแต่ว่าเหมือนตัว rare จะลงด้วยนะ เหมือนราคา rare จะลงมานิดนึงนะครับผม rare ตอนที่ผมยังไม่แบบ ตอนที่ผมไปเที่ยวเนี่ยเกือบ 30K นะครับแพงมากนะครับผม หนังทัดโอเคนะ หนังทัดถือว่าราคาใช้ได้อยู่ครับ ถือว่าไม่แย่ไม่แย่นะครับผม หนังพวกหนังเนี่ยราคาค่อนข้างดีครับผมตอนนี้ราคาดีมาก ต่อมาครับผมก็คือตัวของวิญญาณกันบ้างนะครับผม โอ้ อือฮึ ราคาวิญญาณเนี่ยถือว่า ราคาเริ่มแบบทรงๆตัวนะ ราคาวิญญาณเหมือนทรงๆตัวครับทุกคน ราคาวิญญาณเหมือนทรงๆตัวซะมากกว่าครับ ราคาวิญญาณทรงตัวมากครับตอนนี้ โอเคเฮ้ยอันนี้เท่าไหร่600,000อ๋อ ราคาวิญญาณทรงตัวมากเลยครับ ตอนนี้จริงๆ ราคาวิญญาณดูแบบไม่ได้หวือหวามากอะราคาเริ่มนิ่งแล้วครับ ราคาวิญญาณ อือหือ จริง ราคาวิญญาณค่อนข้างทรงตัวมากๆครับ ตอนนี้ ต่อไปครับผมเป็นใบบวกกันบ้างครับ ใบบวก unique อุ้ยใบบวก unique ไม่แพงมากนะทุกคน ใบบวก unique ถือว่าถูกด้วยซ้ำนะครับผมถือว่าราคากลางๆนะ ราคาใบบวก unique ตอนนี้เหมือนกับทรงๆมากกว่านะครับผม ตอนนี้ราคาของต่างๆเริ่มนิ่งแล้ว ราคาของเริ่มแบบมันจับก้อนกันอะราคามันไม่ได้ฉีกกันมาก ราคามันไม่ได้แบบห่างกันเกิน หรือราคามันไม่ได้แพงเวอร์เกินอะตอนนี้ราคาค่อนข้างนิ่งมากๆครับ ราคานิ่งจัดๆเลยตอนนี้สำหรับตัวของราคาของนะ โอ้ราคาก็โอเคนะ เนี่ยโบเกนเหมือนจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โบเกนเนี่ยราคาประมาณนี้โอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวของมิดเดิลราคาโอเคครับผมสำหรับในเรื่องของสายฟ้าพวกวิญญาณเนี่ยโอเคเลย นะครับแต่ว่าตัวของไฮแดงเนี่ยเหมือนจะถูกไปนะครับผมแต่ก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็ไฮอัพอุ้ยเหมือนกับราคาพวกไฮแดงกับไฮอัพเหมือนราคามันทรงๆตัวอะราคามันนิ่งมาก ตัวของเคิร์ด เคิร์ดก็เริ่มราคามันเริ่มนิ่งครับวิเดงเจอร์คือแบบ แม่จ๋าเดงเจอร์ถูกมากแม่ เดงเจอร์ไปถึงแสนถูกมากแม่จ๋าจริง อ่าฮะ อันนี้เดงเจอร์ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Rare Attack นะครับผม Rare Attack ก็ราคาแบบทรงๆนะ Rare Attack ก็ทรงๆครับผม Rare Attack ทรงๆตัวครับผม ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นตัวของไบรีเจน ไบรีเจนก็ทรงๆเหมือนกันนะไบรีเจนเนี่ยเหมือนราคาเดิมมาราคาค่อนข้างนิ่งแล้วราคานิ่งแล้วใบทัดก็เหมือนกันครับ ใบทัดก็นิ่งแล้ว ราคาไม่ได้แบบหวือหวามากราคาถือว่าอยู่ในช่วงที่ทรงตัวจริงๆนะครับ อ่าฮะ ว่าราคาใบต่างๆค่อนข้างนิ่งมากครับ ราคาใบต่างๆเนี่ยนิ่งนิ่งแบบนิ่งมากๆต่อไปก็เป็นใบ Legend Dave ใบ Legend Dave ถือว่าไม่แย่นะราคาโอเคอยู่ครับ ราคามันทรงๆอ่ะ ราคาไม่ได้มีความหวือหวามากครับ ราคาไม่ได้มีความหวือหวามากนะฮะแต่ใบทัดเดฟนี่คือแบบหายากมาก <laughs> ใบทัดเดฟหายากมากแม่จ๋าต่อไปมาดูในเรื่องของราคาใบบวกกันบ้าง ราคาใบบวกก็ทรงตัวนะครับน่าจะอยู่ range ประมาณนี้แหละครับราคาใบบวกนะครับ ราคาใบบวกมันจะอิงจากวิญญาณครับทุกคนคือราคาวิญญาณมันไม่ได้แพงราคาใบบวกก็จะไม่ได้แพงตามครับก็ถือว่าอยู่ใน rate ประมาณนี้ครับผมราคาใบบวกถือว่าไม่แย่ต่อไปครับกันแตก กันแตกก็ราคาทรงตัวครับราคากันแตกเนี่ยไม่ได้วิ่งแบบมากมายครับผมราคาค่อนข้างนิ่งนะครับราคานิ่งมากราคาใบกันแตกนะครับ สภาพเกมตอนนี้อันนี้พูดจากใจนะเหมือนราคาของมันเริ่มถูกแบบมันเริ่มแบบเป็นค่า standard ของมันแล้วหรือแบบเป็นราคาที่ค่อนข้างนิ่งมากๆครับผม ต่อไปเป็นเซตลิงกันบ้างครับได้ยินข่าวว่าคุณลาพันเซลจากเบบี้อ่ะแกทำดาบยก mage มั้งแกทำดาบยก mage อีกเซตหนึ่งอ่ะผมว่าเผลอๆ M น่าจะแบบ เผลอๆว่าของน่าจะหมดตลาดเลยมั้งเนี่ย จริงดูดิทุกคน เชดโลลิงแบบ to the moon เยดโล ลิง to the moon เลยอ่ะต่อไปครับชิโนบิ ลิงค่อนข้างราคาดีนะครับตอนนี้ลิงราคาดีมาก โอเคชิโนบิก็อุ้ยชิโนบิราคาของก็เริ่มขาดเหมือนราคาเซ็ตตอนนี้มันถูกบีฟไว้อะทุกคนเหมือนราคาเซ็ตมันถูกเหมือนแช่แข็งไว้อย่างเงี้ยตอนนี้นะครับผมมันไม่ได้แบบแพงเวอร์มันไม่ได้ถูกเวอร์อย่างเงี้ย ซอเบต แต่ซอเบตเนี่ยน่าเปิดอยู่นะซอเบตเนี่ย ซอเบตเนี่ยคือราคาน้อยมากครับแล้วก็แรดาบยก อู้ดาบยกแพงนะดาบยกแพงมากนะครับดาบยกมันเป็นของที่แบบความต้องการตลาดมันสูงนะครับดาบยกมันราคาจะไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่ครับผม แล้วก็ต่อมา Magician เหมือนราคาเซ็ตจะเริ่มใกล้ๆกันแล้วทุกคนจริงเหมือนตอนนี้ราคาเซ็ตที่วันมองนะราคาเซ็ตต่างๆมันจะเริ่มมีความใกล้เคียงกันแล้วมันจะไม่ได้ล้ำกันมากครับมันจะไม่ได้มีความห่างแบบห่างกันมากๆเงี้ยราคาเซ็ตแต่ละเซตตอนนี้เหมือนแบบเฉลี่ยใกล้ๆกันเลยเกาะกันเลยครับผมถ้าจะมีแพงก็จะเป็นพวกแบบเซตที่ได้รับความนิยมอย่างไรเดอร์อย่างเงี้ยอย่างตัวของเซต ไรเดอร์แล้วก็จะเป็นตัวของพวกแบบดาบยกอย่างเงี้ย นะครับผมที่ได้รับความนิยมมากๆเนี่ยราคาของจะไม่ค่อยได้ลงแรงมากครับ <coughs> ต่อไป Overload กันบ้างครับเซตประจำชาตินะครับ Overload ตอนนี้เหมือนราคาแบบค่อนข้างแพงครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนกับ ในตลาดเริ่มมีน้อยแล้ว Overload อะตอนนี้ในตลาดเริ่มมีน้อยแล้วแต่ข้างนอกผมไม่รู้นะ แต่ในตลาดตอนนี้ Overload เนี่ยมันมีน้อยมากๆครับดูดิทุกคน Overload ตอนนี้ในตลาดคือแบบมีน้อยมากนะครับ ดูดิมีน้อยมากๆครับมีน้อยมากๆเลย แล้วก็เซตกาแล็กซี่ล่ะเอ้ยได้เห็นผสมใหม่คนเอามาเล่นเยอะมากเลยนะตอนนี้เซตผสมใหม่คนเอามาเล่นเยอะมากครับ หลัง300,000อือฮึ เออแต่ผสมใหม่ผมเห็นคนเอามาเล่นเยอะขึ้นนะอย่างแบบอย่างบอร์ดกินไปอย่างเงี้ยอย่างกิวใหญ่ๆก็เริ่มหยิบจับมาเล่นมากขึ้นแล้วครับผมอือฮึ โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูพวก Cat High กันบ้างครับว่า Cat High เป็นไงบ้าง Cat High ก็ยังทรงๆนะไม่ได้แบบแพงเวอร์ไม่ได้ถูกไปครับผม Cat High ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับสำหรับตัวของ Cat High นะ Cat High ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับเนี่ยประมาณนี้ยังคงเป็นทรงนิ่งๆนะครับกราฟนิ่งๆ Cat High ประมาณนี้ ก็ไม่แย่นะผมว่าราคาของมันเริ่มแบบ คือเกมมันผ่านมาครบ1ปีแล้วทุกคนเกมมันจะครบ1ปีแล้วพอเกมมันจะครบ1ปีมันเหมือนกับประมาณว่าตัวของราคาของต่างๆมันเริ่มนิ่งมากๆเงี้ยแล้วก็ดูปืนฉีดน้ำกัน ปืนฉีดน้ำกันทุกคน ปืนฉีดน้ำถูกมาก 7M ฮัลโหลแม่จ๋า ปืนฉีดน้ำ 7M แม่เจ้า <laughs> ปืนฉีดน้ำถูกมากอ่ะฮะแล้วก็ต่อไปจะเป็นเซตฟาร์มครับไอเซต swimming ครับผมเซตเนี้ยเพิ่งได้มาจากไข่สงกรานต์เพิ่งเข้ามาเนาะไอตรงไข่สงกรานต์เข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็มีของเข้ามาด้วยก็คือแบบพวกเซตนะครับผมเซตพวก farming ไอพวก swimming อะไรพวกนี้ที่เราเรียกกันนะครับผม ก็บวกดีนะอันนี้บอกก่อนว่าบวกดีเหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์ครับราคาเหมือนแบบทรงๆนะราคามันไม่ได้แพงแบบเปรี้ยงป้างมากนักนะครับผมประมาณนั้น ถามว่าราคามันดีมากไหมถ้าพูดกันตรงๆมันก็ อารมณ์ feeling แบบตัวของ ใครดีมันอารมณ์ feeling แบบ วาเลนไทน์ครับแต่ว่าวาเลนไทน์ก็ยังคงได้รับความนิยมนะครับ วาเลนไทน์ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่นะครับผมทุกคนยังไม่ได้แบบหายตายจากไปไหนนะวาเลนไทน์ยังได้รับความนิยมอยู่นะฮะประมาณนั้นนะครับ วาเลนไทน์ยังได้รับความนิยมอยู่ประมาณหนึ่งครับเอาง่ายๆคือของ2อันเนี้ยของ2ชิ้นเนี้ยมันจะเป็น tier ใกล้ๆกันครับผมอย่างวาเลนไทน์ตอนเนี้ยอย่างวาเลนไทน์เนี่ยมันค่อนข้างออกไปทางแบบ perfect นิดๆแล้วแต่ตัวของ ไอ้ swimming หรือเซตสงกรานต์ที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นเซตที่แบบเหมือนกับ tier ใกล้ๆกับตัวของวาเลนไทน์บางชิ้นอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับผมซึ่งของ meta เก่าๆยังคงใช้ได้นะอย่างวาเลนไทน์เงี้ยยังคงใช้ได้อยู่นะครับหน้าอิมยังคงใช้ได้อยู่ครับไอ้พวกสไปเดอร์ยังคงใช้ได้อยู่นะครับผมยังไม่ได้ถูกแบบ meta แบบเปลี่ยนไปขนาดนั้นนะครับผม สไปเดอร์ราคาก็ยังคงโอเคอยู่นะเพื่อนๆสไปเดอร์ตอนนี้ความตลาดคือความต้องการตลาดยังคงเยอะอยู่ครับแล้วก็ buy x buy x buy x ความต้องการตลาดก็ยังคงสูงครับ buy x ความต้องการตลาดยังคงสูงครับราคาค่อนข้างที่จะแบบบ้าระห่ำพอสมควรนะครับผม buy x ความต้องการตลาดยังคงสูงเหมือนเดิมครับโหแต่แบบราคาแพงมาก <laughs> ราคาแพงมากจริง ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ buy x นะแพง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 เลยนะครับผมแล้วก็ขอบทองตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างนิ่งนะครับราคาขอบทองนิ่งมาสักพักแล้วนะครับมันถูกเหมือนสตาร์ฟไว้ที่ประมาณ 85K ประมาณนี้ ราคาขอบทองค่อนข้างนิ่งครับเหมือนถูกสตาร์ไว้ประมาณนั้นนะครับผมก็ <coughs> ไม่เหลืออะไรมากนะทุกคนอันนี้จริงไม่ค่อยเหลืออะไรเยอะนะครับผมตอนนี้ในเกมอะราคาตลาดต่างๆเริ่มแบบเหมือนมีการจับกลุ่มกันประมาณนึงเริ่มแบบค่อนข้างนิ่งแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็หัวลีอันนี้หัวลี หัวลีไม่ค่อยมีแล้วเฮ้ยแต่แป๊บนึงนะ V18 หายไปไหนเดี๋ยวบอกหลุดนะ อ้าวแล้ว V18 กูหลุดปะเนี่ยเรียบร้อยแล้วเสียเวลกูหาย อ่าฮะ หัวลียังคงได้รับความนิยมอยู่แล้วก็ ตัวของหลังเนี่ยมันไปได้เยอะเนาะอย่างของผมเป็นหลังบูหลังนางฟ้านะครับผม ในหลังนางฟ้าก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่นะครับผมหลังนางฟ้าเนี่ยตอนเนี้ยราคาแบบแพงมากนะครับแพงแบบแพงเลยอ่ะตอนนี้สิ่งที่ผมใส่ถ้าเป็นฝั่งแคสเนี่ยก็หัวลีก็ยังคงติด meta อยู่ครับผมหลังก็ยังคงติด meta อยู่ครับแล้วก็พวกสไปเดอร์ยังคงติด meta ครับเพราะว่าสไปเดอร์เนี่ยมันใส่ครบ3เซตเนี่ยมันจะได้ mana เนี่ย S มันจะได้แบบ SP เนี่ย 1,200 เนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับผมแล้วก็ตัวของพวกวาเลนไทน์เนี่ยยังคงได้ใช้อยู่นะครับทุกคน วาเลนไทน์ยังคงดีอยู่นะครับยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แตกต่างไปไหนนะทุกคนนะวาเลนไทน์ยังคงแบบได้รับความนิยมอยู่เด้อสูเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างดูเสื้ออย่างเงี้ยเสื้อตอนนี้อยู่ที่ 64M อย่างเงี้ยโอ้แพงมากนะครับมีคนซื้อนะครับมีคนดึงนะครับเนี่ยเห็นไหมมันยังคงได้รับความนิยมอยู่ครับสำหรับตัวของวาเลนไทน์นะครับผมแล้วก็ตัวของหน้าอิมเนี่ยมันเป็นของที่จะเรียกว่าอยู่ meta มานานตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วครับผมหน้าอิมเนี่ยคือราคามันนิ่งมากครับหน้าอิมราคานิ่งมากตอนเนี้ย ดูดิอ100เนี่ยคือแบบอ100อยู่ที่ 60M 60M คูณ24 24คูณ60มันก็อยู่ประมาณ 1,400 1,500 นะครับผมประมาณนี้หน้าอิมนะครับผมประมาณนี้แต่คนยกตู้เยอะหน้าอิมก็น่าจะมีอาการแบบอลงอลอยเยอะขึ้นนะครับผมประมาณนั้นแต่ว่าตัวของหน้าอิมอ่ะมันจะมาทดแทนได้ด้วยตัวของไอ้หน้าจีนนะครับผมอ่ะ ไอ้หน้าจีนคือหน้านี้หน้าแปะยิ้มที่ผมชอบเรียกมันอ่ะ อยู่ปะวะมีปะวะแต่ว่ามันหายากครับหน้าแปะยิ้มอ่ะน่าจะไม่มีแล้วมั้งเนี่ยไม่มีแล้วมันจะเป็นหน้าจีนที่เป็นของระดับ legend อ่ะที่มันจะบวก hip อ่ะ100 110แล้วก็สเปรย์110นะครับแล้วก็บวก mana กับ cri dam นะครับผมอ่ะอันนั้นสามารถทดแทนได้ตัวนี้ของ meta ก็ยังคงแบบเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับก็ยังเป็นคงแบบ standard ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวของบิกินี่ ที่มีการวางขายกันตอนนี้ในกลุ่มน่าจะอยู่ที่ประมาณสักแถวแถว3,000 มั้ง บิกินี่คือตัวเนี้ยนะครับผม AQ บิกินี่คือตัวเนี้ยนะครับผมเนี่ยเฮ้ยถูกมาก ถูกมากแม่ 65M 1,500ไอ้เหี้ยถูกจัด ถูกมาก 1,500โคตรถูกอีหอย กางเกงนี้คือแบบ พระเจ้าถูกจัด เฮ้ยมันถูกมากเลยนะทุกคนอันนี้เรื่องจริงถูกแบบถูกจัดแน่นี่ โอ้ถูกมาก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 แต่ไม่มี M ซื้อ เนี่ยไม่มี M ซื้อถูกมาก1,500ทุกคนคือมันเป็นของที่ถ้าเป็นกางเกงเนี่ยน่าจะเป็นของที่ top meta สุดละเอาง่ายคือเป็นของที่แบบบวกน่าจะบวกดีมากๆอีกอันนึงเลยครับกางเกงเนี่ยใส่แยกได้ครับความต้องการตลาดสูงมากนะครับความต้องการตลาดสูงมากมันบวกทั้ง hit บวกทั้งสเปรย์บวกทั้ง cri ซึ่งเป็นกางเกงเพียงชิ้นเดียวมั้งของเซิร์ฟตอนนี้ที่บวก cri ด้วยอ่ะโคตรแจ่มนะครับผม กางเกงโคตรถูกนะราคา1,500เองทุกคนโอ้ถูกมาก1,500 1,600นะฮะโอเคครับผมสำหรับการส่องตลาดก็ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมบ๊ายบาย